สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง แม่ลำไพเจอวิกฤต ช่วงหว่าง 3-4 มื้อแม่ลำไพผ่านมา แม่ลำไพเจอวิกฤตอากาศร้อน ร้อนจัดจ้าพี่น้อง ร้อนจัดที่ว่านั่งอยู่ในร่มก็เหงื่อไหลไสย้อย เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยจ้าพี่น้อง ได้งดทำงานอยู่ 2-3 มื้อ หลังจากนั้นมา มื้อวานกับมื้อนี้ฝนตกจ้าพี่น้อง ตกเบิดมื้อจ้าพี่น้อง ตกเบิดมื้อ ตกเบิดคืนจ้าพี่น้อง <laughs> ซึ่งเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้า รอเวลา รอจังหวะที่สิลงมาทำคลิปก็ยังยากเลยจ้าพี่น้อง ยากเลย มื้อนี้แม่ลำไพสิมาเว้าถึงเรื่องบวบให้พี่น้องป้องปายฟังจ้าพี่น้อง ว่าบวบนี่เฮาสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ หรือว่าสามารถสร้างรายได้ได้แบบใดแหน่ มื้อนี้แม่ลำไพมีแนวทางมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ สำหรับผู้ว่าที่ว่าปลูกหลายแล้วก็บ่อยากเฮ็ดซุ้ม บ่อยากเฮ็ดค้างไปหลายไปใหญ่ไปไกล ก็คือเฮ็ดน้อยๆ ส่ำนี้ แนวทางนี้ก็คือแม่ลำไพสิตัดยอดขายจ้าพี่น้อง ตัดยอดขาย ได้ขายดีจ้าพี่น้อง ได้ขายดีดี คนมักมักจ้าพี่น้อง มักกว่าหมากอีกจ้าพี่น้อง นี่ แม่ลำไพสิตัดยอด ยิ่งตัดยิ่งแตกจ้าพี่น้อง ยิ่งตัดยิ่งแตก แล้วก็ช่อดอกแบบนี้จ้าพี่น้อง นี่ช่อดอกแบบนี้ นี่เบิ่ง ยิ่งตัดยิ่งแตกจ้า นี่คือแนวทางหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ที่ว่าสามารถสร้างรายได้กับบวบ ซึ่งบ่ต้องรอตั้งแต่หมากอย่างเดียว ถ้าว่าผู้ใดปลูกบวบแล้วมันบ่ค่อยเป็นหมาก จัดการตัดยอดมันขายมันกินเลยจ้าพี่น้อง <laughs> แบบนี้ได้กินโดนจ้า แฮ่งตัดแฮ่งแตก ได้กินโดนจ้าพี่น้อง ได้ขายตลอด ช่อดอกแบบนี้ เบิ่งจ้าพี่น้อง นี่ ช่อดอกแบบนี้ สามารถตัดไปขายนำกันได้จ้า อ่อนๆ คือกันจ้าพี่น้อง อ่อนๆ นี่ ตัดใส่กับยอดไปขายเลยจ้า นี่คือแนวทางหนึ่งเนาะจ้าเนาะ แม่ลำไพคิดว่าสิลง รอให้ฝนออกก่อน แม่ลำไพสิหาจังหวะ แม่ลำไพสิหาโอกาส แม่ลำไพสิปลูกใส่กระถางเอา แล้วก็คือเฮ็ดซุ้มน้อยๆ จ้าพี่น้อง เฮ็ดซุ้มน้อยๆ เฮ็ดซุ้มให้ต่ำๆ น้อยๆ ให้เขาเฟียไป แบบว่าพอส่ำใดส่ำหนึ่ง คือเฮาตัด ตัด ตัด ตัดขายเลยจ้าพี่น้อง ตัดขายแล้วก็ตัดกิน อันนี้สำหรับผู้ใดที่ว่าปลูกบวบแล้วบ่เป็นหมากเป็นดอก สามารถขายยอดแล้วก็ขายดอก กินยอดกินดอกก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปรอว่าหมากก็ได้จ้าพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแม่ลำไพ แม่ลำไพว่าบ่ใช่ปัญหาที่ว่าบ่ให้เขาเป็นหมากเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าตามที่แม่ลำไพปลูกนี่เบิ่งพี่น้อง ซึ่งบ่งามแม่ลำไพก็บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยให้เพิ่น หมากจ้าพี่น้อง เครือก็บ่ค่อยเห็น แต่ว่าหมากก็เต็มต้น เต็มต้นคือเก่าจ้าพี่น้อง นี่แม่ลำไพเก็บแทบทุกมื้อจ้าพี่น้อง บ่เว้นมื้อหนึ่ง แม่ลำไพเว้นมื้อหนึ่ง เบิ่ง พุ้น เว้นมื้อหนึ่ง เครือบ่หลายเด้จ้านี่ มีเครือเดียว พุ้น หมากดกดกเลยจ้าพี่น้อง สำหรับแม่ลำไพแล้ว แม่ลำไพปลูกหยังก็เป็นหมากเป็นหน่วยเบิดจ้ะพี่น้อง ก็บ่ใช่ปัญหา แต่ว่าแม่ลำไพก็เสนอแนะแนวทางให้พี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ ว่าถ้าเพิ่นบ่ออกหมากออกหน่วย หรือว่าพี่น้องบ่อยากเฮ็ดซุ้มไปใหญ่ไปไกล ก็คือตัดยอดขายประมาณนี้ได้จ้ะพี่น้อง นี่คือเป็นแนวทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเรื่องของบวบๆ จ้ะพี่น้อง ปู้น ต้นอันตาลอยู่ แม่ลำไพบ่เห็น <laughs> แม่ลำไพบ่เห็น ตัวนี้แม่ลำไพสิเพิ่นไปพุ้นนำ ไปพุ้น บักถั่วบักแตงก็กำลังขึ้นค้าง แต่ว่าเบิ่งต้นไผ่แม่ลำไพคุมลงมา สิได้มาเอาออกจ้ะพี่น้อง ซึ่งแม่ลำไพเฮ็ดหยังบ่ได้เลยตอนนี้ อยากเฮ็ดใจสิขาดจ้ะพี่น้อง คุมลงมาเบิดแล้ว ถั่วแม่ลำไพก็กำลังขึ้นซุ้มขึ้นค้าง ใกล้สิออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มออกดอกแล้ว ซุมนี้แม่ลำไพก็ตัดยอดขายคือกันจ้ะพี่น้องนี่ กะตัวใดเขาอยู่ข้างบนเขาก็เป็นหมากให้ได้เก็บ ให้ได้กินอยู่จ้ะ ให้ได้ขายอยู่ แต่ว่าตัวใดเฟื่อยลงมาแบบนี้ก็คือแม่ลำไพก็ตัดยอดออกไปขายเลยคือกันจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็ขายดีคือกัน หมากก็เป็นคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็เป็นหมากคือเก่า แขนงเขาออกก็เป็นหมากคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่ อีกมื้ออื่นแม่ลำไพก็ได้เก็บแล้วจ้ะ รุ่นมื้อนี้ที่แม่ลำไพถ่ายให้เบิ่งนี่ แม่ลำไพสิให้เขาเฟื่อยไปพุ้นนำ สิให้เขาเฟื่อยไปพุ้นนำ แตงแม่ลำไพก็กำลังขึ้นซุ้มจ้ะพี่น้อง กำลังอย่างสวยเลยจ้ะ มื้อนี้ฝนตกสองมื้อ มื้อนี้แม่ลำไพสิเอาปุ๋ยมาใส่ให้เพิ่นอยู่จ้ะ กำลังสิขึ้น แต่แม่ลำไพบ่ตัดแต่งดอก ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติจ้ะพี่น้อง คือสิบ่ตัดจ้ะ สิบ่ตัดแต่งแขนงแขนง คือแม่ลำไพสิปล่อยให้เขาเป็นพุ่ม ให้เขาเป็นแบบธรรมชาติไปเลย กินแบบธรรมชาติจ้ะพี่น้อง สิบ่มาตัดมาแต่งออก จริงๆ แล้วถ้าเฮาปลูกในพื้นที่จำกัด หรือว่าเฮาก็อยากตัดแขนงออกก็ได้จ้ะ สองสามแขนงข้างล่างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กระตุ้นให้เขา นี่ แขนงสองสามแขนงข้างล่างนี่ คือเฮาตัดออกจ้ะพี่น้อง กระตุ้นให้เขาแทงยอดขึ้นไปได้เร็ว ให้เขาเฟื่อยขึ้นไปได้เร็ว แล้วก็ให้เขาหมากสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ แขนงข้างล่างเฮาก็มาตัดทิ้งก็ได้จ้ะพี่น้อง ตัดทิ้งจักสองสามแขนง แล้วก็ตัดเล็มใบเก่าๆ แก่ๆ เขาออก เพื่อให้เขาโป่งเนาะจ้ะเนาะ ให้ข้างล่างเขาโป่ง ให้แสงส่องถึง แล้วก็ให้บ่เป็นที่หลบซ่อนของโรคของแมลงจ้าพี่น้อง กำลังขึ้นกำลังสวยจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ ใจสิขาดจ้าพี่น้อง อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดเวียกใจสิขาด แต่ก็จำเป็นเนาะจ้าเนาะ มันหนหวยจ้าพี่น้อง ถ้าฝนรินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้ อากาศก็เย็นๆ หนาวๆ เนี่ยก็หนหวยแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ฮี้นเนาะจ้าเนาะ ฮี้น แมงวี่แมงวันก็หลาย แต่หน่วยงามๆ เด้อจ้าพี่น้อง แม่ลำไพตัดทั้งยอดไปขาย ขายทั้งหมาก ซุมอยู่ข้างบนเขาก็เป็นหมาก บางเทื่อก็ลี้ก็ซ่อนอยู่นำหมู่นั่นล่ะจ้า ใบหนาแม่ลำไพบ่ได้มาแต่งออก เพราะว่าลงมาทำงานบ่ได้จ้าพี่น้อง ลงมาทำงานบ่ได้ มื้อนี้ได้โอกาสได้จังหวะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มาเว้าถึงเรื่องบวบเนาะจ้าเนาะ เว้าเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดที่ว่าปลูกบวบแล้วบ่เป็นหมากเป็นหน่วยก็จัดการตัดยอดไปขาย ตัดดอกไปขายแบบนี้ก็ได้จ้า เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะจ้านี่ นี่ ขายดีจ้า ขายดี กินแซ่บ โซมดอก อวบๆ อวบๆ ขึ้นมาแบบนี้ สามารถตัดขายใส่กันได้เบิดจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางหนึ่ง เพราะว่าแม่ลำไพขายดีดี บ้านแม่ลำไพก็ขายดีจ้าพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง แฮ่งตัดแฮ่งแตกจ้าพี่น้อง แฮ่งตัดแฮ่งแต่สนุกแตก แฮ่งแต่ได้หลายไปหน้าจ้าพี่น้อง พุ่มเดียวเด้จ้าพี่น้อง <laughs> แม่ลำไพบ่อยากเฮ็ดซุ้มให้เพิ่น เพราะว่าย้านเพิ่นคุมแปลงผักหลายโพด ก็เลยตัดยอดจ้า ตัดยอดไปขายจ้าพี่น้อง แตงนี่แม่ลำไพบ่ทันได้มาเฮ็ดซุ้มเฮ็ดค้างให้อยู่จ้าพี่น้อง <laughs> แตงแม่ลำไพก็จะขึ้นค้างแล้วเด้นี่ แม่ลำไพมาเฮ็ดหยังบ่ได้ ทำเวียกทำงานบ่ได้เลยจ้า หอมก็กำลังงามจ้าพี่น้อง ถืกฝนก็บ่ใช่ปัญหาจ้า ฝนออกนี่ เดี๋ยวเขาก็งาม ฝนออกนี่ก็สิมาให้น้ำหมักไปอีก นี่ล่ะงานของแม่ลำไพ คิดว่าสิมาเอาเบี้ยมะเขือเทศออกใส่กระถางพอดีพอดีจ้าพี่น้อง เบี้ยบักพริกม่วง พอดีกับ ถ้าอากาศครึ้มๆ แบบนี้ ถ้าว่าบ่หนหูหนหวยกับฟ้ากับฝนเนาะจ้าพี่น้อง ก็มาเอาออก พอดีเลยจ้า แม่ลำไพก็อยากมาเอาออก อยากมาเอาออก ผักชีแม่ลำไพกำลังเกิดจ้า เกิดอยู่จ้าพี่น้อง เกิดอยู่ เกิดอยู่จ้า ตอนแรกแม่ลำไพคิดว่าเพิ่นสิบ่เกิด เกิดอยู่แต่ว่าก็บ่ปานใด แม่ลำไพมีเมล็ดพันธุ์แนวอื่น แม่ลำไพก็สิเอามาใส่อยู่จ้าพี่น้อง ก็สิเอามาใส่อยู่ ฝนปอกแปกปอกแปกมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็คือสิขอยุติไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ฝนกำลังมาจ้าพี่น้อง ฉวยโอกาสว่าฝนเพิ่นทิ้งช่วงนิดนึง ตกสองมื้อแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้ มีแต่นอนเว็น <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่ลำไพสิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ